สวัสดีครับก็ คลิปนี้ก็จะมา ยืนยันนะฮะก็คือเราจะมายืนยันเนาะ เวลาแจกอินเวนไปแล้วก็บางคนรับไม่เป็นรับยังไง แบบต้องน้องเขาก็ต้องอธิบายแบบหลายรอบอะ ว่ารับอินเวนจากการดูคอร์สใน YouTube ดูยังไง ทำยังไงนะครับรับกันไม่เป็นต้อง บางคนก็ไม่รับเลยนะฮะไม่รับเลย ก็มีปัญหา นะฮะก็เอาง่ายๆเลยฮะหลังจากที่เขาส่งอีเมลมาแล้ว นะคุณจะมองไม่เห็นหรอกหน้านี้คุณมองไม่เห็นหรอก บางทีมันก็อาจจะไปซ่อนอยู่ในตรงโซเชียลนะครับคุณก็ลองไปไล่หาดูนะครับ ไล่หาดูนะครับ ว่า วันนี้ มีแบบ มีของ YouTube มาไหมอะไรประมาณนี้นะครับ มีของ YouTube มีของอะไรมาไหมอย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูฮะก็ลอง ไล่ๆดูนะครับแล้วทีนี้เนี่ย ถ้ามันไม่มีทำยังไงครับคุณ search เลยครับเว็บ เซิร์ฟเวอร์ฮะ ตามที่ เว็บ เซิร์ฟเวอร์ตามที่น้องเขา ตามชื่อคอร์สนะชื่อคอร์สเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็เดี๋ยวน้องเขาก็จะส่งให้นะครับก็อินเวนเนี่ยมันส่งมาเป็น YouTube นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยคำเชิญเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ คุณก็แค่กดตอบรับคำเชิญเนี่ย นะครับ คำเชิญใช้ไม่ได้แล้วอันนี้เชิญมานานแล้วเนาะ นะฮะเดี๋ยวจะให้น้องเขาเชิญมาใหม่ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้อีเมลไปใหม่นะ เดี๋ยวให้น้องเขา add ก่อน คืออีเมลเนี่ยนะครับอีเมลเนี่ยคุณจะต้องส่งไปให้เขานะครับเดี๋ยวเขาจะ add ให้นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานะฮะก็มาลอง refresh ดูนะฮะว่ามีเข้ามาไหมนะครับ โอเคนี่ฮะเห็นไหมฮะว่ามันมีการส่งคำเชิญมาถึงเว็บเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม เราก็กดเข้าไปแล้วก็กด นะครับ คำเชิญนะครับ พอเรากดตอบรับคำเชิญเรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่เปลี่ยนช่องนะครับ นะฮะ นะครับ แล้วเรากดดำเนินการต่อนะครับ ไปที่เนื้อหาครับแค่นี้เองครับ ก็จะ มีแล้วครับ แค่นี้เองนะครับ เนื้อหาก็ เราก็จะเจอเนื้อหานะครับ นะฮะแค่นี้เองนะไม่ยากครับ นะฮะ โอเคครับก็ น่าจะคิดว่าน่าจะเข้าใจกันนะฮะมันไม่ได้ยากอะไรนะครับ โอเคครับมีแค่นี้ก่อนนะครับมาอธิบายให้ฟัง